ไม่ต้องดูคลิปนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณใช้แป้นแท็บจัดข้อความที่อยู่ในรูปแบบของย่อหน้าให้เป็นคอลัมน์แล้วได้ตำแหน่งของข้อความในแต่ละคอลัมน์ตรงและสวยงาม สวัสดีครับ Mr. Word Expert โดยณัฐศิระ ในคลิปนี้ผมชี้ผลเสียของการจัดข้อความในย่อหน้าออกเป็นคอลัมน์ด้วยการกดแป้นแท็บกับตำแหน่งข้อความในแต่ละคอลัมน์เป็นอย่างไร พร้อมวิธีการแก้ไข จากไฟล์รายงานการประชุมหน่วยงานจังหวัดพังงา พบว่าตำแหน่งคอลัมน์ชื่อ นามสกุล ตำแหน่งหน้าที่ไม่ตรงกัน สามารถตรวจสอบได้โดยกระทำดังนี้ อันดับแรกสั่งแสดงเครื่องหมายที่ไม่พิมพ์ออกทางปรินเตอร์ วิธีการสั่งแสดงก็คือกดปุ่มพายครับ ขั้นตอนต่อไปคือการขจัดอักขระที่เกิดจากการกดแป้นแท็บแป้น Enter เคาะ Space Bar เอาอันดับแรกเลย Space Bar ครับ อักขระที่เกิดจากการเคาะ Space Bar มีลักษณะจุดไข่ปลากึ่งกลางบรรทัด กด Ctrl H ฮ่องกงครับ และที่ช่องไฟล์วัดเคาะ Space Bar 2 ครั้ง กดแท็บมาครับ Space Bar 1 ครั้ง แล้วสั่ง Replace All นะครับ ด้วยการกด Alternate A นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ โอเคนะครับ Alternate นะครับ Alternate A นะครับ โอเคนะครับ เคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ Tab Key แล้วก็ Space นะครับ ที่ช่อง Find What พิมพ์ caret T Thailand นะครับเครื่องหมายหมวก G ที่อยู่ที่เลข 6 ฝั่งอักขระแล้วกด Space Bar 1ครั้ง กดแป้นแท็บ1ครั้งเพื่อเลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ช่อง Replace with พิมพ์ caret T ก็สั่ง Replace All ครับ ครับ หมดแล้วโอเค ต่อไปแท็บก็ Enter Enter ก็คือกด P Poland นะครับ แล้วก็แก้เป็น P Poland ณจุดไฮไลท์ User ไม่ทราบว่ากดแป้นแท็บและ Enter เพื่อทำไม การใช้แป้นแท็บแป้น Enter Space Bar ผิดหน้าที่ ส่งผลให้ไฟล์มีขนาดใหญ่ เพิ่มระยะเวลาการจัดทำเอกสาร ต่อไปเราจะล้างอักขระที่เกิดจากการกดแป้นแท็บและตามด้วยแป้น Enter ให้เหลือแป้นแท็บเพียงอย่างเดียวด้วยการกด Alternate A นะครับ Replace All ก่อนนะครับมีอีกไหมมีอีกไหมครับ โอเคนะครับ ครับ ต่อไปแก้การกดแป้นแท็บ2ครั้งไปเป็นกดแป้นแท็บ1ครั้ง โดยทั้งช่อง Find What และ Replace with เปลี่ยนอักษร P ไปเป็นอักษร T จากนั้นกดปุ่ม Replace All ไปจนกว่าจะหมด ต่อไปเป็นการลบช่องว่างก่อนพิมพ์ข้อความที่ย่อหน้าใหม่ ที่ช่อง Find What พิมพ์ caret P แล้วเคาะ Space Bar 1 ครั้ง ส่วนช่อง Replace with พิมพ์ caret P อย่างเดียว จากนั้นกดปุ่ม Replace All ไปจนกว่าจะหมด ต่อไปผมจะแปลงจุดและ Space ให้เป็นแท็บนะครับ พิมพ์จุดแล้วก็ Space นะครับเป็น จุดแล้วก็แท็บนะครับ เราก็คลุมพื้นที่ก่อนนะครับ นะครับโอเคเนาะ คลุมมาเยอะๆเลยนะครับ Replace all ครับ โอเคนะครับ ผมจะแก้ต่อนะครับEnter และ Tab นะครับครับ ให้เป็น Enter เดียวนะครับ โอเคนะครับ หมดแล้ว close ไปครับ มีอีกไหมอ้าวต้องแก้อีกทีครับ เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ กด Ctrl H ฮ่องกงนะครับ Space Bar P Poland นะครับ แล้วก็ Space Bar นะครับ โอเค มีอีกไหมหมดแล้วนะครับ ต่อไปคลุมเหมือนเดิมครับ เราจะเอาตัวที่มัน ตบ Space Bar นะครับ ขึ้นไป แล้วก็ไล่ไปดูทีละอันครับตรงนี้ตอบไปแล้วนะครับ ทีละอันนะครับ นี่นี่ก็ต้องกดต่อไปนะครับ เห็นไหมครับว่าการใช้แป้น Tab และแป้น Enter ไม่ถูกวิธีเนี่ย format เละเทะมากเลยครับ ต่อไปเราจะล้าง format ของย่อหน้า โดยเลือกย่อหน้าที่ต้องการจากนั้นกด Ctrl Shift N นะครับ โอเคนะครับเห็นไหม เขาใช้วิธีการ Ctrl A และเปลี่ยนฟอนต์ อันนี้ก็คือไม่ถูกจริงครับ ต่อไปต้องเคลียร์ก่อนนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มการแปลงข้อความในย่อหน้าที่จัดด้วยแป้นแท็บไปเป็นคอลัมน์ด้วยคำสั่งในการวางที่จุดเริ่มต้นนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง insert นะครับ แล้วก็ table convert text to table นะครับ มันจะมองเป็น 4 คอลัมน์มาทราบอย่างไรก็คือคอลัมน์แรกที่คือตัวเลขลำดับนะครับ คอลัมน์ที่2นะครับก็คือชื่อ คอลัมน์ที่3คือนามสกุลนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่3คือตำแหน่งก็ตอบโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาแล้วผมก็ ดับเบิลคลิกครับให้ตัว Auto Fit นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl Alternate U นะครับเพื่อเคลียร์นะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าจะทราบว่าตรงไหนที่มีตารางอยู่ เราต้องเปิดขอบเขตข้อความเป็น text boundary ก่อนนะครับ คุณก็ใช้คำสั่ง file options นะครับ มาที่ advanced เลื่อนหาในเรื่องของ show document content เรื่องของ text boundary ตอบโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นว่าสวยงามเอาละ ทีนี้คุณจะขยับตารางคุณก็แค่ format table property นะครับเยื่อมไปที่ 0.5 เซนติเมตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคุณอาจจะปรับตัว option ให้ข้อความมันชิดเส้นขอบนะครับ ตอบโอเค เสร็จเรียบร้อย จะเห็นว่าการใช้ตารางจากข้อความเป็นคอลัมน์เนี่ยทำให้ได้ format ที่สวยงาม ประหยัดเวลาไม่ต้องกดแป้น Tab หลาย ๆ ครั้ง เราสามารถปรับตำแหน่งวางข้อความในแต่ละคอลัมน์เนี่ยด้วยเมาส์ปรับไปปรับมาเนี่ยมันทั้งคอลัมน์มันจะขยับหมดเลยนะครับเห็นดูนะเห็นไหมครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับผู้อื่นขอความร่วมมือในการแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และปุ่มระฆังเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปวิดีทัศน์ใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณละไมสิงหการนะครับ ที่จัดทำเอกสารนี้ให้ผมได้นำมาชี้ให้เห็นถึงผลเสียของการใช้แป้น Tab เพื่อจัดข้อความเป็นคอลัมน์อย่างไม่ถูกวิธี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีทัศน์นี้คงช่วยคุณละไมสิงหการและผู้อื่นได้เทคนิคใหม่ๆของการใช้ Microsoft Word ไม่มากก็น้อย สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และสวัสดีครับ